สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆ พร้อมใช้งานมือเดียวตัวท็อปปี 2012 ครับ กับ Honda Civic FB นะครับ เครื่อง 1,800 ตัวท็อป คันนี้มี Navigator จากโรงงานนะครับ แล้วก็มี Push Start พวงมาลัย multifunction นะครับ รถโดยรวมได้สวยได้เดิมนะครับ ไม่เคยชนนะครับ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดิมซื้อเงินสดมาเลยนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ผ่อน 5,900 โดยประมาณ 259,000 บาทนะครับ รถสวยไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กับ Honda Civic FB เครื่อง 1,800 ตัวท็อปนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สีสวยสภาพดีมาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับ เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบ Honda นะครับ สาย H นะครับ มาเช็คชมดูได้ครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ รถได้สวยได้เดิม ภายในงามมากๆนะครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS Disc Brake นะครับ ระบบแอร์เป็นออโต้ มีปุ่ม Push Start นะครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ รุ่นนี้กว้างขวางนั่งสบายดูหรูดูดี ใครที่ชอบนะครับ จัดไปครับ สภาพกับราคาแจ่มๆเลยนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ เบาะหนังงามๆเลยครับ มาชมได้มาเช็คได้นะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีดูแลศูนย์ตรงเป๊ะดูแลดีมากครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ก็ฝากไว้เลยนะครับ รถสภาพงามไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สสีสวยเต็มภายนอกก็งามภายในก็งาม ใครที่สนใจนะครับ ได้หรูดูดีมีระดับกว้างขวางนั่งสบาย มือเดียวคัดเกรด A Premium มาฝากเลยนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สเช็คศูนย์มาเรียบร้อยนะครับ เช็คศูนย์ตลอดดูแลดี ได้ยางใหม่นะครับ ไมล์แท้ 230,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอไม่มีหมกนะครับ ถูกใจเน้นโทรเจรจามาก่อนเลยนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ก็ขอเป็นเครดิตได้เลยครับว่าเราคัดรถสวยเช็ครถสวย งามๆจัดมาแบบมีคุณภาพนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเราเช็คเรารับประกันให้เลยครับ นี่เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda Civic FB B Boy นะครับ B Boy ไม่ใช่ D Dog นะครับ ก็ลองชมดูได้นะครับ เนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สีสวยๆสภาพงามไม่เคยชน รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวพิเศษมีล้อพิเศษสำหรับรุ่นเลยนะครับ รถสวยสภาพดีได้ยางใหม่ด้วยครับ นี่ครับ เช็คได้ชมได้ทดลองขับได้ครับ ไม่ห่วงครับ มาลองขับได้เลยครับ ถูกใจจ่ายตังค์ครับ ถูกใจจ่ายตังค์นะครับ ใครจะสดจะผ่อนเตรียมตัวมาได้เลยครับ รถสวยได้เดิมได้ดีได้หล่อได้งาม ได้คุณภาพสาย H นะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับ Honda Civic FB ปี 2012 มือเดียวตัวท็อปสุดเลยครับ จัดไปเลยครับ ใครชอบสายนี้